การใช้งาน ventech model VC วัน คุณสมบัติ ventech model VC วัน หนึ่ง ควบคุมการทำงานของพัดลมระบายอากาศได้ เจ็ด สเต็ป และปั๊มน้ำอีก หนึ่ง สเต็ป สอง หัวอ่านอุณหภูมิ สี่ จุด ภายในโรงเรือน สาม จุด ภายนอก หนึ่ง จุด และหัวอ่านความชื้นภายในโรงเรือน หนึ่ง จุด สาม สำหรับหัวอ่านอุณหภูมิ ช่วงการอ่านค่า ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ความละเอียดในการแสดงผล ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส สำหรับหัวอ่านความชื้น ช่วงการอ่านค่า สิบ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช ความละเอียดในการแสดงผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช สี่ ตั้งการทำงานของพัดลมระบายอากาศได้ หนึ่ง ตัว เมื่ออุณหภูมิภายในโรงเรือนต่ำกว่าค่าอุณหภูมิที่ตั้งค่าไว้ ห้า สามารถตั้งค่าการทำงานของปั๊มน้ำให้ทำงานเป็นคาบเวลา และในช่วงอุณหภูมิที่ต้องการได้ หก ตั้งค่าการส่งสัญญาณเตือนเมื่ออุณหภูมิภายในโรงเรือนสูงหรือต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ได้ เจ็ด สามารถตั้งค่าความชื้นเพื่อใช้ในการควบคุมการทำงานของพัดลมเพื่อไม่ให้มีความชื้นภายในโรงเรือนมากเกินไป แปด บันทึกอุณหภูมิและความชื้นสูงสุดและต่ำสุดได้ เก้า ตั้งช่วงของอุณหภูมิและระยะเวลาได้ เจ็ด ช่วง สิบ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการเก็บข้อมูลอุณหภูมิความชื้นและตั้งค่าต่างๆได้ สิบเอ็ด สามารถเชื่อมต่อแบบเครือข่ายได้
ครับ อันนี้คือเครื่องควบคุมอุณหภูมิหรือตัว control ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ที่ตัวนี้ก็คือเป็น ventilation control ที่เป็นโปรแกรมของ วี ซี วัน นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นที่หน้าจอก็คือ มีสัญญาณเตือน alarm ถ้าอุณหภูมิสูงหรือความความชื้นสูงเกินที่เรากำหนด ก็จะมี alarm เตือนเรา เราสามารถมาแก้ไขได้ แล้วก็จะมีการทำงานของพัดลม เจ็ด step นะครับ ก็มี step ที่ หนึ่ง ถึง step ที่ เจ็ด แล้วก็จะมีปั๊มน้ำที่มีการควบคุมอุณหภูมิ คือหมายความว่าถ้าเราต้องการให้อุณหภูมิ สามสิบ องศา แล้วปั๊มน้ำทำงาน เพื่อให้น้ำมาลดเยื่อกระดาษทำให้เกิดความเย็นขึ้นนะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้จะเห็นว่าตัวอักษรสีแดงนี้เป็น อุณหภูมินะครับ ปัจจุบันนี้คืออยู่ที่ สามสิบจุดเก้า องศา ซึ่งอุณหภูมินี้จะลิงก์กับตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่กลางเล้า ที่จะมีเซ็นเซอร์ส่งสัญญาณมาว่าอุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีความชื้นหรือ humidity ที่มีตัวเซ็นเซอร์อยู่กลางเล้าคู่กับตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิเช่นกัน จะบอกว่าความชื้นในขณะนี้มีค่าเท่าไหร่ นะครับ เราก็จะสามารถมาดูและสังเกตตรงนี้ได้ ส่วนหน้าจอตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มเข้าไปได้ในเรื่องของเมนูและรายการ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ว่า เราต้องการให้พัดลมตัวที่หนึ่งถึงตัวที่หกเนี่ยทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่ พัดลมก็จะทำงานตาม step ถ้าอุณหภูมิร้อนขึ้น พัดลมก็จะเปิดขึ้นทีละตัวทีละตัว แต่ถ้าเกิดปั๊มน้ำทำงานแล้วเยื่อกระดาษมีน้ำแล้ว มีการระเหยของไอน้ำเย็นเข้ามาเนี่ย อุณหภูมิก็จะลดลง พัดลมก็จะลดลงตาม step ตามที่เราตั้งไว้ อันนี้เราสามารถเห็นได้ว่าตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบเอ็ดจุดสอง องศา ความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่าไฟสีส้มเนี่ย ขึ้นอยู่ สี่ ตัว แสดงว่าพัดลมตอนนี้ทำงานอยู่ สี่ ตัว ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราลองเข้าไปดูในตัวนี้ก็คือเป็น ventilation เราจะกดเข้าไปนะครับ อ่า เราจะเห็นว่า step ที่หนึ่งเนี่ย เราตั้งพัดลมไว้ที่ให้ทำที่อุณหภูมิที่ ยี่สิบสอง องศา คือพัดลมตัวแรกอุณหภูมิในประเทศไทยค่อนข้างที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง องศาอยู่แล้ว แต่เราตั้งไว้เพื่อให้พัดลมมีหนึ่งตัวที่พร้อม standby ไว้ในโรงเรือนนะครับ step ที่สองคือเราจะทำให้ทำที่ ยี่สิบสี่ องศา พัดลมตัวที่สอง ถ้าอุณหภูมิเกิน ยี่สิบสี่ องศาเนี่ย พัดลมตัวที่สองจะทำงาน ตัวที่สามตั้งไว้ที่ ยี่สิบหก องศา ถ้าอุณหภูมิเกิน ยี่สิบหก องศา พัดลมตัวที่สามก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ ตัวที่สี่ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด องศา แล้วก็ตัวที่ห้าตั้งไว้ที่ สามสิบสอง องศา ตัวที่หกตั้งไว้ที่ สามสิบสี่ องศา ส่วนหลังจากนั้นก็คือเราจะตั้งปั๊ม on ก็คือให้น้ำ จากปั๊มไหลก็คือที่ สามสิบสอง องศา ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบสอง องศาเนี่ย น้ำจะไหลมาที่เยื่อกระดาษทำให้อากาศเย็นขึ้นนะครับ แล้วเราสามารถตั้งปั๊ม off ได้ที่ สามสิบ องศา หมายความว่าถ้าเกิดปั๊มน้ำทำให้น้ำมาที่เยื่อกระดาษ และอุณหภูมิในโรงเรือนต่ำลงกว่า สามสิบ องศาแล้ว ปั๊มน้ำก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิกับตัวเซ็นเซอร์ความชื้น ที่สามารถส่งสัญญาณไปที่ตู้ control ที่เราควบคุมกันเมื่อสักครู่ ตัวนี้เราต้องสังเกตว่าจะมีแสงไฟกระพริบอยู่ตลอด แสดงว่าตอนนี้มีไฟจ่ายมาที่สามารถอ่านค่าได้ ตัวสีทองนี้เป็นตัวที่ควบคุมอุณหภูมิ ส่วนตัวสีน้ำเงินนี้เป็นตัวควบคุมความชื้น เพราะฉะนั้น ในตัวนี้เนี่ยจะมีเห็นจะมีตะแกรงเหล็กอยู่ เพราะฉะนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องมาทำความสะอาด แต่เราจะไม่ใช้น้ำในการทำความสะอาด เราจะใช้ผ้าสะอาดมาลูบเพื่อให้ไม่มีฝุ่น เพราะปกติแล้วถ้าเกิดเราทำ ทำงานกันจริงๆเนี่ยในโรงเรือนเนี่ยมันจะมีฝุ่นของอาหารที่จะเข้ามาติดอยู่ตามตามซอกนี้อาจจะทำให้อุณหภูมิเพี้ยนได้ เพราะฉะนั้นในทุกสัปดาห์เราต้องใช้ผ้าแห้งทำความสะอาดเช็ดเพื่อไม่ให้มีฝุ่นละอองติดอยู่ จะสามารถทำให้การเซ็นเซอร์ของอุณหภูมิและความชื้นแม่นยำมากขึ้น